นี่เรามาก็เซียนเจ้าของสระฮะ เฮ้ย นี่ฮะบรรยากาศนี้ ช่วงเมษานะครับวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับเรามาหาเล่นน้ำกันวิ่งแห ไปแล้วฮะโคมแรกโอ้โห พันจอมมันนะ
จอม
โอ้โหเดี๋ยวก็ใส่ปลาชุมหลงไข่ปลาซิว
ครับ
หลงไข่ปลาซิว ซักมายังไข่ยัง โอ้โห เต็มจะจอม
ผมดาวปลาซ้อย
อืมปลากระดี
โอ้ย
โอ้โหขยะ
ยะ
เที่ยง คดี โอ้โหเต็มเลยโอ้โหเซ็ตโอ้
นี่อะไร
โหปลากระดีปลาสร้อย อุ้ย
น้ำทั้งแค่ไปงั้นนะแค่ดีทั้งแค่
โอ้โห โอ้ยดูดู
ไอ้บูไอ้บูน่าจะยังอยู่
ไอ้บูอยู่ไอ้บูโอ้โหปลาบูใหญ่เจ๋วเลย
นั่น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 
โอ้บูเป็นโลเลย โอ้ ปลาสร้อยใหญ่วะ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับผมช่องเบียร์ คนเมืองนกนะครับผม วันนี้ก็หลังจากรื้อคอกวัวเสร็จนะครับผม ตอนเที่ยงบ่ายๆก็มาหาเล่นน้ำฮะอากาศเนื่องจากอากาศตอนนี้มันร้อน นะผมก็มาหาเล่นน้ำหาปลาหาอยู่หากินวันนี้เราเอาแหเผาแหทีมา นี่เล่นแหทีนะเหวี่ยงปลาขยงนะแต่ปลาขึ้นเยอะอยู่นะ นี่โอ้โหนี่นี่ปลาช่อนหรืออะไรเนี่ย
เข้าแล้ว เข้าแล้วนี่นี่
โอ้โหน้ำเป็นหางเลย นี่ฮะสระหมายเดิมเมื่อปีที่แล้วนู่นนะที่เรามาเหวี่ยงที่ว่าเราลงไข่ดักปลานิลอยู่ฝั่งนู้นนะ มีน้ำเริ่มเริ่มยุบมาเยอะ นี่เรามาก็เซียนเจ้าของสระฮะ เฮ้ยไอ้แห่มันหลุดตาหนึ่งนะไอ้เผามันหลุดอยู่
นี่วะต่อยปลาชุม
เนี่ย มีสามเส้น กินยันปลาซิวอะ ปลาซิวใหญ่อะ
เก่งเยอะ
นี่ก็แต่ บานเปล่า เอาแล้วฮะโคมแรก มาดูกัน นี่ฮะบรรยากาศนี้ ช่วงเมษานะครับวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับเรามาหาเล่นน้ำกันวิ่งแห ไปแล้วฮะโคมแรกโอ้โห พันจอมมันนะ
จอม
โอ้โหเดี๋ยวก็ใส่ปลาชุมเขาว่า
นี่ไม่ลงแล้ว
ลงทำไรเหเผา
เนี่ย
เนาะ
น้ำแค่นี้
เฮ้ยกลางๆอะดิ
ไม่ลึกแค่นู้นแค่ขอนี่ ปวดท้อง
อ๋อไปไหนไปขี้กันนะ โอ้โห
เนี่ยลงลึกเลยค่อยๆชักแป๊บนึงขอแป๊บ
อืมทิ้งไว้กันนะ
เห็นร้อนนะไม่ลงซะ
เนี่ยทีมงานเราปวดขี้ฮะ <laughs> บอกไปขี้ก่อน เอียงทิ้งไว้แล้วแช่ไปแล้ว มีหรือเปล่าขยงอะ
โอ้ยสายยังไม่เคยชุ่ม
โอ้โหมันเคยชุมแต่ทุกวันนี้ยังมีหรือเปล่าไม่รู้
แล้ววิ่งกลาง
อ่ะ อ่ะนี้เราปล่อยทีมงานเราไปขี้ก่อนท่านเดี๋ยว เราจะมารอดึงปลาตัวนี้ขึ้นมานะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมบรรยากาศนี่ก็ ฝนจะตกหรือเปล่ามาดูนะครับผม นู่นเสียนละไม้คนนะฮะ ฮะเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม เอาละฮะ
อยู่
มีปลาซิวปะวะ
น้ำมันเยอะนะเนี่ย
ปลาซิวต้องสะตะฟานหวานโอ้โหแค่เดินนี่สุดๆเลยฮะ
ที่ไหน
สะตะหลวงหลวงก็นะหวานเนี่ย เดินผ่านนี่โดดให้เป็นฟูเลย
โอ้โหจิบหาย
แล้วตัวเท่านี้ก้อยนี่
นอน
น้ำแค่นี้
โอ้โหนี่ไปดักนี่ ไกลไหม
บันไฟใหญ่นู้น สระหนองหลวงวิ่งกันตะเป้งหวานเนี่ย มีไข่ปลาซิวเฉยๆหรอก นี่มาทำอะไร
ถ่ายทำตรงนี้นะ
หลงไข่ปลาซิว
ครับ
หลงไข่ปลาซิว ซักไหมยังไข่อะ
จับเลยนะ
ติดเปล่า โอ้โห
เล็กเยอะ
นึกว่าปลาขยง นี่ปลาคดี
จะดีจะดูวัด อืมนี่จะเหวี่ยงถึงกลาง
น้ำลึกแค่นั้นไงวะนะ
ไม่ใช่คอ ลึกสุดเหมือนผสมกับปลาสลิด
ปลากระดีไปเตือนชอบ ปลาเนื้อไม่กินกินปลากระดี
มึงไม่ลงไงเดี๋ยว
ถ่ายทำอยู่
อ่าเม็ดขึ้นแล้วกับ
เฮ้ยเม็ดขึ้นว่ะ
ลงไอ้ตีงูไปนะ
ลงล้อปลาแล้ว
ปิดตัวก็พอแกงนะ
มาแล้วฮะผมแรกปลาซิวไอ้ปลาดี
ออกไปหรือไปใหญ่
โอ้ยไม่ถึง
เฮ้ยเม็ดอะไรนะ
ออกไปออกไปลือ
ปลานิลเนี่ย
อืมอย่าไปใหญ่กูนี่บูวะ
เฮ้ยไอ้บูเจ๋วเลย เอาเลยฮะปลาบู ปลาบูปลาบู เหียที่ด้วยฮะ
บู
บูใหญ่ไหม
กลางปิ้ง อืมแม่
นั่น
ไม่เอา บูไม่ชอบกิน
กินปลาหมด
เฮ้ยอร่อย
โอ้โหดีติดเต็มเลย
มันเข้าตุ่ม กัดมันกัดอยู่แล้ว เราไปโยนตุ่มตรงนู้นนะ
อืม
ตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะ
แล้วตอนดินโคลนเนี่ย
อืม
ดินโคลน
อืม
ไปตะวิ่งเนี่ย
เออมันดู
ไปนะฮะ ปกติ
ใจรอดเลย
เดี๋ยว ให้ก็มีนะจับให้หมด
ดูไข่มัน
ฮะ
ไข่มัน ที่โทษ
เฮ้ยหอยขม เนี่ยตัวใหญ่ใหญ่
อืมเขาอยู่ในแกงเลยนะ
เฮ้อยู่
โอ้โหดู
มันเข้าตุ่ม
มาแล้วฮะโอ้โห
ตายเลย
นี่
ดี
คดี โอ้โหเต็มเลยโอ้โหเซ็ตโอ้
นี่อะไรเนี่ย
โหปกติปลาสร้อย อุ้ย
น้ำตั้งแค่ไว้งั้นนะฮะดีตั้งแค่
โอ้โห โอ้ยดูอยู่
ไอ้บูไอ้บูน่าจะยังอยู่
ไอ้บูอยู่ไอ้บูโอ้โหปลาบูใหญ่เจ๋วเลย
นั่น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 
โอ้บูเป็นโลเลย โอ้ ปลาต้อยตัวใหญ่วะ โอ้โหขาวเลย
ผมใจไปด้วยครับ
ฮะ
ผมด้วยผมไม่ลึก มันหาผมมาเนี่ยนู่น
หากินไหมหากินหากินไอ้นั่นมาดิ
นั่นเพราะเดี๋ยวผมนั่น
หากินกระดาษมา
เดี๋ยวเราไปเอาปลาฝั่งนู้นครับ
เดี๋ยว
นะ
เออหอยนะ
ขยะทั้งนั้นเลยเนี่ย น้ำ
เป็นปลา
ไปไหนแล้วไว้บู
แต่ เก็บหอยกันครับ ผมแล้วก็เอาฮะ
นี่ นี่ ยกไปดูเป็นเป็นเป็นนะไอ้
ไหน ขึ้นฝั่งไหนอะ
ใช่ไหม หินไม่เท่าไหร่
มาเนี่ย เนี่ย
คนกวนนี่
ปักมาอยู่ เข่งปะเข่ง โอ้โห เต็มจะจอม
ผมดาวปลาซ้อย
อืมปลากระดี่
โอ ย
โอ้โหขยะ
ยะ
เพียงแฉะเลยฮะ
ติดขึ้นบนมัน
โอ้หมอใหญ่นะ ไปฮะนี่ฮะ
นี่เดินเหยียบ เออ
นี่ปลาบูเราได้สามตัวแล้ว บูสามตัว
ปักเดี๋ยว
มันอีก
เดี๋ยวเขาโอ้โหเออ มามันไม่เห็น ผูกมันผูกค้ามตา หายจางไม่ผูก
ไอ้ขี้เมา
ไม่ขึ้นมา เดี๋ยว
มันเบลอ